สวัสดีนะครับผม โอ้บังก็มานะครับวันนี้ วันนี้เรามาอยู่กันที่บางคลานนะครับ โอ้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเหรอ โอ้โหกะว่ามากวาดรางวัลเรียบเลยนะครับ
ไหนบอกไม่มาไง
ไม่มา <laughs> โอ้อันนี้จากช่างภูมินะครับผม ช่างภูมิ Modify โอ้มาหลายคันเลยนะครับ มาเลยมาเลย จากบึงสามัคคีนะครับผมจังหวัดกำแพงเพชร หรือว่าในนามเมื่อก่อนก็รู้จักกันในนามว่าพี่ลิงนะครับแต่ว่าอย่าไปเรียกพี่ลิงนะแกไม่ได้ชื่อพี่ลิงนะครับ เรียกชื่อสวัสดีครับ โอ้ รถเยอะมากนะครับผม นี่ยังมากันไม่หมดนะครับเห็นว่าทางนายอำเภอจะมาด้วยนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> ที่เห็นก็ข้างหน้าก็คือช่างอัดนะครับ อัดพิจิตร ก็ท่านใดสนใจเครื่องมือสองหรือว่าโครงมือสองก็ เข้าไปเลือกซื้อซื้อหาก็ได้นะครับสำหรับช่างอัดพิจิตรนะครับผม ก็อยู่ห่างๆกันหน่อยนะครับเดี๋ยวตำรวจจะเข้ามา <laughs> จะอยู่ซุ่มใครซุ่มมันนะครับอันนี้น่าจะเป็นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นแน่นอน <laughs> เดี๋ยวถามท่านประธานก่อนนะครับ
ไปแล้วก็หามุมถ่ายไปเขาบอกว่าถ้าเขาใหญ่ถ่ายมาแล้วเขาจะไม่มาแล้ว
ถามพี่บัณฑิตสักแป๊บนึง
คนเขามากันเขา
เรียบร้อยไหมพี่
เรียบร้อยครับ
อนุญาต
อ่า จะบอกว่าอนุญาตไหมก็คือ ก็มาวันนี้ก็ ก็รู้อยู่ช่างก็ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาลองรถกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ก็ถามว่ามันก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากทางอำเภอก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านมาก็ต้อง
อ๋อไม่ได้มีการพนันอยู่แล้วครับ
ไม่ได้มีการพนันอะไรอย่างนี้แล้วแล้ว
<laughs> เพราะว่า
มันก็แน่นอนดูแล้วมองไปนะ
ครับอืม
เครียดกันขนาดไหนก็รู้อยู่นะ
ครับน้ำมันท่วมนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรทำก็เอารถมาวิ่งเล่นกันนะครับ
แต่รู้ไว้แล้วไม่เป็นไรแล้ว
ได้ได้ ลองดูคันนี้นะครับ ฮะ ผมไม่ได้เอารถมาเอามาแต่เครื่อง
อ๋อโทรเรียกเลย
ครับจะลองดูคันนี้จะวิ่งหรือเปล่า ก็ทางด้านทางอำเภอก็บอกว่า ได้นะครับจัดได้แต่ว่าห้าม มีการพนันนะครับแล้วก็ให้อยู่ห่างๆกันไว้นะครับ ตามจริงก็อยู่ห่างกันอยู่แล้วนะกระจัดกระจายกันไปนะครับ อย่างที่เห็นเด้อ อ้าวรถมาอีกแล้ว อันนี้ก็น่าจะเจ้าถิ่นนะครับรถแถวๆนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่นะครับ ปตท โอ้ สวัสดีครับ อันนี้ครับ อันนี้มาจากไหนกันเนี่ย ทุ่งน้อยโอ้พี่แชมป์ <laughs> ไหนพี่แชมป์สวัสดีครับพี่แชมป์โอ้โห วันนี้พี่แชมป์ก็มาด้วยนะครับ โอ้โหคุบเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูคุบหน่อย โอ้โห ทีแรกผมนึกว่าแต่เหล็กเส้น ทีแรก สุดยอดนะครับตัวแรงจากเบลนะครับ เบลสปริงซิ่ง อามากี่คันพี่แชมป์ สี่ สี่ แรงมาก สี่คันนะครับ ผมก็เคยไปถ่ายอยู่นะ โอ้นี่โหหัวลากยังเท่นะครับ หัวลากเท่มากสวัสดีครับ <laughs> โอ้หัวลากยังเท่เลยอ่ะ อันนี้รถใครเนี่ย
รถผมเองครับ ตอนนี้
จำชื่อไม่ได้แล้ว
พี่ออยครับที่มาที่ที่ไปของปี
ค่ะครับ
ครับผม
อันนี้ผมก็เคยไปถ่ายมาแล้วนะครับพี่ออย นี่อีกคันหนึ่งนะครับ โอ้ อ้าวรถติด <laughs> สวัสดีครับ กำลังมาครับ กำลังออกมา สมคิดด้วย รถติดนะครับ ทางด้านพิสันก็เอามาด้วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ มีโครงวางหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเอารถลงตรงนี้แล้วก็เข้าไปนะครับ นี่คันนี้บันไดไฮโดรลิกนะครับ โอ้อย่างเท่เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลองเครื่องกันอยู่นะครับ โอ้ ลากบันไดมาเลย อ่า พอ เหลือจะเอารถลงตรงนี้นะครับผม นี่รถช่างอัดกำลังวอร์มนะครับพระเอก อันนี้ทีมงานยำค่ำนะครับ มาแล้ว จากช่างอ่าช่างวัด น่าจะใช่นะครับผม ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะเพราะว่า คน มันเยอะนะครับ โอ้ในสองลูกเตะด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สาร้
โอ นี่ทีมงานยำค่ำนะครับผม
ทีมงานย่ำค่ำครับ มาด้วยล้อกวนกระโพด
ล้อแท็กล่องข้าวโพด
ครับผม
นี่พระเอก <laughs> อันนี้คือล้อแท็กล่องข้าวโพดนะครับ อ่ะตัวแรงทางแชมป์สนามทุ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมี ออสนิรนามนะครับช่างวัดบึงปะทู น่าจะมานะ แต่ออสนิรนามมาแน่นะครับ ทีมงานย่ำค่ำ แล้วก็ช่างภูมิบันนอกนะครับ ก็ทางด้านพี่ออฟบัณฑิต แล้วก็พี่เอสายทำมาหากินก็จากแดงดีเซลนะครับ พี่สันก็สมคิดผู้พิชิตนาดอนนะครับ แล้วก็ช่างอัด อันนี้คือพี่แชมป์นะครับ สมคิดก็มานะครับเอาจริง
ไม่ได้เลย
ว่าไง
ถึงแล้วนะ
ทางด้าน สมคิดนาดอนนะครับวันนี้มาในทีมใคร
ทีมช่างอัดครับ
อ๋ออัดพิจิตร
คือ บอกถ้าถ้าไม่แรงไม่เปลี่ยนหลังบินลง
อ๋อเอาแคมมาพร้อมนะครับผม ฮะ แจกฟรีครับ
ผมไม่ต้องผมไม่ต้องแบกเครื่องมาแบกแต่แคมป์นั่นเดียว
โอ้โหเดี๋ยวมาจับยัดใส่ตัวไหนก็ได้โอ้โหขี้โมไปไหนเนี่ยสมคิด โอ้อันนี้รถใครเนาะเนี่ย น่าจะนิรนามหรือเปล่าโอ้ใช่แน่นอน ออดนิรนามนะครับ สวัสดีครับ เจ้าคุณปู่ <laughs> เจ้าคุณปู่ก็มาด้วยนะครับ สุดยอดใช้สายพานจระเข้ลูกๆมาดิพี่ โอ้ดูจากวินพัดลมนะครับใหญ่มาก โอ้วันนี้มาเต็มระบบเลยนะครับ สำหรับช่างออด เอามากี่คันพี่ออด เอามากี่คัน
ที่อูคันเดียวแล้วก็พวกคันบึงประตู
อ๋อ ครับอ๋อครับ ช่างออดก็เอามาหนึ่งคันนะครับ ตัวแรง ใช้สองระบบนะครับทั้งลูกเตะแล้วก็คัดนะครับ ในอีก นิรนาม รถก็เยอะพอสมควรนะครับ อย่างก็มีตลาดนัดนะครับ ทางด้านอาหารเครื่องดื่มก็มีให้กินนะครับ มีลูกชิ้น อันนี้คือข้าวไข่เจียว อ๋อ มีข้าวรับประทานนะครับสำหรับกลางวันนะครับผม ขายดีแน่นอน <laughs> เพราะว่ามีร้านเดียว <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไป อยู่ทางไหนกันดี ผมก็ไปอยู่ในกลางสนามนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว คอยดูตอนแข่งกันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ